ผ่อนหนี้การศึกษามา หก ปี จ่ายตรงทุกงวดไม่เคยเบี้ยว แต่วันหนึ่งบริษัทได้รับจดหมายจากกยศแจ้งหักเงินเดือนเพิ่มทั้งที่ยอดหนี้ควรจะจบแล้ว จดหมายที่ส่งมาไม่ได้ถึงคนกู้ แต่ส่งตรงถึงฝ่ายบุคคล พร้อมแนบยอดใหม่ และแนะนำให้ปรับโครงสร้างหนี้ ถ้าไม่ทำอาจถูกหักเงินเดือนโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งที่ช็อกกว่านั้น คือยอดแต่ละช่องไม่ตรงกันเลย แอปกยศขึ้นอีกยอด จดหมายแจ้งอีกยอด loan statement จากศาลก็เป็นอีกยอดหนึ่ง แล้วจะเชื่อยอดไหน และถ้ายอดใหม่สูงกว่าเดิมใครจะรับผิดชอบ ลูกหนี้บางคนกู้เงินกว่า สองแสน บาท ผ่อนมาแล้วเกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท แต่ถ้าเมื่อเข้าสู่การปรับโครงสร้างหนี้ ยอดที่ต้องจ่ายพุ่งขึ้นเป็นเกือบ สองแสนแปดหมื่น บาท รวมแล้วจ่ายมากกว่ายอดกู้ตั้งต้น แต่ระบบนับใหม่เหมือนอย่างไม่เริ่มต้น และนี่ไม่ใช่แค่คนเดียว แต่เริ่มมีคนจำนวนมากที่ได้รับจดหมายจากกยศแบบเดียวกัน แจ้งยอดหนี้ใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วแนะนำให้ปรับโครงสร้างโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ บางคนจ่ายมาเป็นแสน แต่จู่ๆยอดโผล่เพิ่มอีกเกือบ สามแสน บาท ยอดในแอป กับยอดในเอกสารราชการไม่เคยตรงกัน และเมื่อถามหาคำอธิบายก็ไม่มีใครตอบได้ ถ้ามันเป็นแค่ความผิดพลาด ทำไมคนที่เจอถึงเล่าว่าเจอแบบเดียวกันแทบทุกคน จากภาพเอกสารบางฉบับจะเห็นว่ายอดที่กยศแจ้งในช่องทางต่างๆ เช่นแอปกยศ Loan Report เอกสารจดหมายและยอดหักเงินเดือนล้วนไม่สอดคล้องกันเลย แต่กลับถูกใช้เป็นฐานในการคำนวณปรับโครงสร้างใหม่ โดยไม่แจ้งให้ลูกหนี้ทราบล่วงหน้า ไม่เพียงเท่านั้น เรายังพบว่าในรายงานยอดใหม่ที่ระบุในแอป มีการแสดงค่าเบี้ยปรับย้อนหลังซ้ำซ้อน โดยไม่แยกให้ชัดว่าเกิดอะไร และไม่สามารถตรวจสอบที่มาของแต่ละยอดได้เลย การตั้งยอดใหม่เท่ากับกยศได้ทั้งยอดหนี้ขยายเวลา ได้ดอกเบี้ย ค่าปรับยืดยาวต่ออีกหลายปี ได้บริษัทเอกชนดูแลระบบไกล่เกลี่ย ได้รายได้จากการติดตามเรียกเก็บ และสิ่งที่ลูกหนี้ไม่ได้เลยคือสิทธิ์ในการโต้แย้ง ไม่มีใครในกยศอธิบายได้ว่าทำไมยอดใหม่ถึงสูงขึ้น ลูกหนี้ไม่มีช่องให้ปฏิเสธ ไม่มีที่ตรวจสอบยอดที่แท้จริง ไม่มีสิทธิ์เลือกทางออกที่แฟร์กว่านี้ คนจ่ายจริงต้องกลายเป็นต้นทุนให้ระบบหมุนต่อ หนี้เพื่อการศึกษาควรให้โอกาสไม่ใช่กับดัก ควรให้ความหวังไม่ใช่ความงง ควรทำให้คนตั้งใจจ่ายรู้สึกว่าคุ้มที่จะทำดี แต่วันนี้ลูกหนี้บางคนต้องรู้สึกว่าทำไมคนตั้งใจต้องกลายเป็นคนที่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย ไม่มีสัญญาฉบับไหนที่ให้อีกฝ่ายเปลี่ยนยอดหนี้ได้เอง ไม่มีสัญญาทางการเงินใดๆ ที่เจ้าหนี้จะไม่บอกยอดที่แท้จริงกับลูกหนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับคนที่จ่ายดีในระบบของกยศ ไม่ใช่แค่เรื่องของยอดหนี้ที่สูงหรือต่ำ แต่คือเรื่องของสิทธิที่คนจ่ายดีไม่เคยได้พูด ถ้าการจ่ายตรงเวลายังไม่มีค่า แล้วกองทุนนี้จะสอนอะไรกับคำว่ายุติธรรม วันนี้เสียงของคนจ่ายจริงเริ่มดังขึ้นแล้ว อย่าให้มันเงียบหายไปอีก สนธิพูดแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เสียงของคนจ่ายจริงต้องได้ยินบ้าง